สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่บ้านNo.1นะคะ ใครยังไม่ได้ติดตาม ติดตามให้ด้วยนะ วันนี้ก็จะแบบเสียงป่วยๆพูดน้อยๆหน่อยนะคะ มาที่เกมวิถีแห่งกิเลนวันนี้แอบมาทุนแบบกลางๆนะคะ หนึ่งพัน บาท จะมาเอาเงินหมื่นได้หรือเปล่าเออ ช่วงนี้ก็แบบ กิเลนเป็นเหงาๆไหม เป็นแบบไม่ค่อยจ่ายไหมช่วงนี้นะคะ แต่ก็ยังสู้อยู่นะคะ แบบไม่ได้เล่นทั้งสองวันนะผู้ชม ไม่ได้เล่นสองวันป่วยนะคะ ไม่สบายก็เลย เออ ขาดหายกิเลนไปวันนี้ก็มาจัดหนักจัดเต็มนะ หนึ่งพันบาทนะคะ เสียง เสียงอาจจะตลกเลยนะท่านผู้ชม จะพูดน้อยๆแล้วกันท่านผู้ชมจะได้ไม่รำคาญนะคะ สิบเอ็ดครั้งคูณหนึ่งนะ จะจ่ายไหมนะ เข้าฟรีนะคะ เบ็ดสิบบาทเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังขาดทุนอยู่ยี่สิบบาทนะคะ ทุนมาหนึ่งพันถ้วนเด้อวันนี้เด้อ ได้ free spin เพิ่มมาอีกหนึ่งครั้งจ้า ไม่ถึงหนึ่งร้อย เข้าฟรีเบ็ดสิบเนี่ย ไม่ถึงหนึ่งร้อยโอ้ยเนาะ กิเลนไม่ให้กำลังใจฉันเลยนะคะ หายไปตั้งสองวันนะ กลัวท่านผู้ชมหายนะคะ อย่าเพิ่งหนีจากไปไหนเด้อ กดไลค์กดติดตามกันไปยาวๆเลยนะคะ ใครไม่ชอบอะไรตรงไหนก็มาบอกได้เด้อ เข้าฟรีอีกรอบแล้วฮะ รอบนี้ต้องจ่ายนะ ต้องได้มากกว่าหนึ่งร้อยนะเออ สิบเอ็ดครั้งคูณหนึ่งอีกแล้วฮะท่านผู้ชม จะจ่ายไหมเอา เอารอบนี้น่าจะจ่ายนะฮะ เออนะ รอบแรกไม่เป็นไร รอบสองมาดี เออ นี่อ่ะ บวก free spin ไปอีกหนึ่งฮะ คูณแปดแล้ว อีกห้าครั้งนะจ๊ะ หกครั้งเออ หกครั้งคูณแปดเลยนะผู้ชม โอ้ย อยากหายดีแล้วนะฮะ อย่าหาเป็นเด้อดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคน เป็นหวัดแหมไข้หวัดใหญ่แหมซู อย่าหาเป็นเด้อ แต่ช่วงนี้ก็พายุเข้านะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงแบบพึบพับพับพึบมาก ฉันตามไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ โอ้ได้อยู่นะ ห้าร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ รางวัลรวมได้เท่าไหร่ พัน เออ มันต้องอย่างนี้สิ กำไรหนึ่งพันอะไรเงี้ยนะ เออ เอาไปเรื่อยๆให้หมดออโต้แล้วกันนะคะ จะได้กำไรจริงไหมเนี่ย เอ้ย พันเจ็ดแล้วท่านผู้ชม ทำไมวงนอกไม่จ่ายเลย สองครั้งฮึบ เฮ้ย สักหน่อยไป กดเองสักหน่อยเอา อยากได้กำไรสักพันหนึ่งอะไรอย่างงี้แหม ไปเรื่อยๆลูกเข้าฟรีไหม เข้าฟรีไหม เอาได้ลุ้นอยู่นะ โอ้ย ไม่ได้ลุ้นแล้วฮะ นึกว่าจะแบบไหลๆไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าฟรีไปเลยอย่างงี้นะ เข้าฟรีเบ็ดห้าสิบเป็นตาแตกหมื่นอยู่เด้ท่านผู้ชม อีตูแถวแรกมา โอ้ย บ่เข้า เอ้า เข้าฟรี เอามา อีตูไม่เข้า เข้าฟรีก็ได้นะจ๊ะมา เก้าครั้งคูณสองนะคะท่านผู้ชม เออ เอแถวแรก นี่ไง กำไรสองพันแล้วฮะ แตกหมื่นแม่อะ เบทห้าสิบเด้อ เข้าฟรีนะคะ เออ ได้เคมาคูณเจ็ดจ้า เอาเป็นหมดฟรีรอบนี้เราแยกย้ายเลยนะคะ กลัวมันไม่จ่ายเดี๋ยวกดเองแล้วแบบไม่จ่ายแบบข้างนอกอีกนะคะ เดี๋ยวขาดทุนนะ บวกอีกหนึ่งจ้า ไม่ถึงหมื่นนะท่านผู้ชมได้อยู่ห้าพันอยู่นะ ห้าพันอยู่นะคะ สองพันเจ็ดเด้อรางวัลรวมเด้อเอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันนะคะ กำไร สี่พัน บาทมาที่ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะ กลับไป ห้าพัน นะคะ ฝากติดตามรับชมด้วยเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย